ก็ช่างแม่งไปนะครับนะ ว่ากันไปสวัสดีครับอาจารย์ชอบติดตามนะฮะ อยากรู้เรื่องอะไรล่ะครับเรื่องหอพักใช่ไหมที่รังสิต เมื่อวานนี้ได้มีโอกาสได้คุยกับ คุณหนุ่มกรรชัย นะครับคุณหนุ่มกรรชัยก็ได้เล่าถึงเรื่องการทำคดีหอพักที่รังสิตเนี่ยมันมีชาวบ้านมาร้องเรียนผ่าน Facebook ของทางโหนกระแส นะครับแล้วคุณหนุ่มกรรชัยก็ไปดูเฮ้ยมันมีผู้เสียหายเยอะนี่ว่ะ นะเป็นอันตรายต่อ เด็กเยาวชนพ่อแม่ผู้ปกครอง นะครับนะเป็น นะครับเป็นอันตรายนะครับ เขาก็เลย เขาเรียกอะไร เลยทำรายการนี้เป็นตอนตอนแรกก็เอาผู้เสียหายมาตอนที่สองก็ไปเอาหน่วยงานราชการเยอะแยะมากมายหลายหน่วยงาน นะครับเช่นสคบต่างๆเนี่ย บางคนถามว่าสคบมาทำไมสคบเนี่ยเขาดูเรื่องการเอาเปรียบผู้บริโภค นะครับดูเรื่องสัญญา คือสัญญาเช่า นะครับสัญญาเช่าตั้งแต่ห้าห้องขึ้นไป นะครับพวกอพาร์ตเมนต์ห้องเช่าเนี่ยตั้งแต่5ยูนิตหรือ5หน่วยขึ้นไปเนี่ยสัญญาต้องอยู่ภายใต้บังคับ ของสคบคือสัญญาต้องเป็นธรรม นะครับ อย่าง อพาร์ตเมนต์เนี่ยมีการให้เช่าตั้งแต่5ห้องขึ้นไปเนี่ยสัญญาต้องควบคุมโดยสคบ ถ้าสัญญาเนี่ยไม่เป็นไปตามที่สคบกำหนดเนี่ย นะครับก็จะมีความผิดมีโทษจำคุก นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดก็คือ1 ปีเดี๋ยวเอาดูให้นะสักครู่นะ นะครับ นะเดี๋ยวดูให้นะครับ คือมันมีประกาศสคบว่าด้วยสัญญาธุรกิจให้เช่าอาคารเพื่อที่อยู่อาศัย นะครับปี 2562 สถานที่ใดให้เช่าตั้งแต่5หน่วยขึ้นไปนะครับเนี่ยอยู่ภายใต้สัญญานะครับ สัญญาต้องมีข้อความตามที่ กฎหมายกำหนด ดังนั้นอพาร์ตเมนต์ทุกที่นะฮะ ที่เป็นการให้เช่าเพื่อที่อยู่อาศัยสัญญาต้องเป็นไปตามสคบกำหนด จะไปทำสัญญาเช่าตามใจตัวเองหรือจะไปให้ทนายความร่างขึ้นมาเองไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นอพาร์ตเมนต์ทุกที่นะฮะถ้าสัญญาไม่เป็นไปตาม ที่สคบกำหนดเนี่ย มีโทษจำคุก1 ปีปรับ 100,000 บาท นะครับตามมาตรา35ทวิและมาตรา57ดังนั้นพี่น้องประชาชนนะครับว่าสัญญา อพาร์ตเมนต์เนี่ย ถ้า ไม่เป็นไปตามที่สคบกำหนดเนี่ยทุกที่ นะครับทุกที่นะฮะที่สัญญาเช่าเนี่ยเช่าที่อยู่อาศัยเนี่ยไม่เป็นไปตามที่สคบกำหนดเนี่ยก็จะมีโทษจำคุก1 ปีปรับ 100,000 ผมว่าสคบน่าจะไปตรวจสอบดูนะผมว่า อพาร์ตเมนต์ทั่วประเทศไทยเนี่ยทำผิดกฎหมายหมด นะเพราะสัญญานี้นะเป็นสัญญาที่ มีเพื่อ มีไว้เนี่ยนะครับเนี่ยไอ้กฎหมายเนี่ยมีไว้เพื่อที่จะไม่ให้ผู้ประกอบธุรกิจเอาเปรียบ นะครับนะและข้อสัญญาที่ไม่เป็นธรรมเนี่ยห้ามกำหนด ลงในสัญญาเช่านะครับเช่น ข้อยกเว้นความรับผิด นะครับนะ การเรียกเก็บค่าเช่าล่วงหน้าเงินประกันเมื่อรวมกันแล้วมีจำนวนเกินกว่า3เดือนของค่าเช่าไม่ได้ นะบางคนเก็บค่าเช่า4เดือน5เดือน6เดือนไม่ได้ นะครับแล้วก็ ข้อสัญญาเกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนแปลงอัตราค่าเช่า ค่าสาธารณูปโภคอะไรต่างๆเนี่ยก่อนสัญญาเช่าอาคารสิ้นสุดอันนี้ก็ไม่ได้ นะครับ นะการริบเงินประกันความเสียหายค่าเช่าล่วงหน้า นะจะมีข้อสัญญากำหนดให้ริบได้ถึงแม้ผู้เช่าถึงแม้ผู้ให้เช่าไม่ได้ทำผิดก็ริบได้อะไรไม่ได้ ข้อ5การเข้าไปตรวจสอบอาคาร โดยไม่ได้แจ้งให้ทราบล่วงหน้าก็ทำไม่ได้ อยู่ดีๆก็ไขกุญแจเข้าไปเลยกำลังยืนแก้ผ้าอยู่ตามข่าว อย่างเงี้ยไม่ได้ครับ นะครับไม่ได้เลยนะอยู่ดีๆก็ไขกุญแจเข้าไปเนี่ยโดยไม่ต้องแจ้งให้ทราบล่วงหน้าทำไม่ได้ นะครับ เห็นนะในตามข่าวเขาบอกพอไม่จ่ายปุ๊บไขกุญแจเข้าไปเลยไปขนของออกมาไปอะไรต่างบุกเข้าไปในห้องอย่างเงี้ยไม่ได้ นะครับ นะ แล้วก็นะครับสัญญาที่กำหนดให้ผู้เจ้าของหอพักเนี่ย คิดอัตราค่าไฟฟ้าค่าน้ำประปาเกินกว่าอัตรา ที่การไฟฟ้าหรือการประปาเรียกเก็บจากผู้ประกอบธุรกิจก็ไม่ได้ เขาเรียกเท่าไหร่ก็เท่านั้นเนี่ยคุณจะไปเพิ่มเงินเพิ่มทองอะไรก็ไม่ได้ นะครับ แล้วก็ นะ ผู้ประกอบธุรกิจ ไม่ คือ เจ้าของหอหรือเจ้าของอพาร์ตเมนต์จะเข้าไปยึดทรัพย์สินขนย้าย อะไรต่างๆเนี่ย ยังไม่มีการบอกเลิกสัญญาโดยชอบโดยกฎหมายก็ทำไม่ได้บุกเข้าไปเลย นะกูไม่อยากให้มึงอยู่แล้วกูยึดนั่นยึดนี่อะไรต่างๆข่าวเนี่ยบุกเข้าไปแล้วไปยึดอะไรเนี่ยผิดกฎหมายหมดเลยนะ ครับนะทำไม่ได้เลยนะครับนะครับ นะครับถ้าจะเข้าไปยึดนั่นยึดนี่อะไรต่างๆต้องบอกเลิกสัญญาชอบเนี่ยต้องทำเป็นหนังสือด้วย นะครับนะจะเพิ่มค่าน้ำค่าไฟก็ไม่ได้ นะครับนะจะบุกเข้าไปอะไรต่างๆไม่ได้เลยนะทุกเขียนไม่ชัดนะ จะเข้าไปตรวจสอบอาคารอะไรก็ไม่ได้นะ ไขกุญแจเข้าไปก็ไม่ได้ ตะกี้ที่บอกนะ จะเข้าไปตรวจสอบอาคารโดยไม่ได้แจ้งให้ผู้เช่าทราบล่วงหน้าไม่ได้ ทำไม่ได้เลยอ่ะเพราะฉะนั้นการกระทำที่เข้าไปก็คือการบุกรุก ถึงแม้จะเป็น เจ้าของ ตึกเจ้าของอาคารก็ทำไม่ได้เพราะคุณมอบการครอบครองให้คนเช่าไปแล้ว เขาจ่ายเงินจ่ายทองคุณจะบุกเข้าไปไม่ได้เลยครับผิดกฎหมายหมดเลยครับ เข้าใจนะอันนี้ก็ให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนได้ทราบกัน นะ ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบนะฮะ แล้วก็ในสัญญาเช่าจะกำหนดว่าให้คนเช่าเนี่ยรับผิดในความเสียหายที่เกิดจากการใช้งานตามปกติ ไม่ได้นะเช่น เราเช่า3 ปี 4 ปีปรากฏว่าโซฟาเก่า นะ เตียงเก่าฟูกเก่าเรามันเป็นไปตามธรรมชาติจากการใช้งานจะไปเรียกค่าเสียหายก็ไม่ได้ นะครับนะแล้วก็ กำหนดให้คนเช่ารับผิดชอบ ต่อทรัพย์สินที่เสียหายอันไม่ใช่ความผิดของผู้เช่าก็ไม่ได้ เช่นน้ำรั่วอะไรเงี้ยเราอยู่มาปรากฏว่า มีน้ำรั่วในห้องพักเนี่ยจะให้เรามารับผิดชอบก็ไม่ได้ อันนี้กำหนดไว้ในประกาศสคบ นะ นะ ให้รับผิดเรื่องความชำรุดบกพร่องของอุปกรณ์เครื่องใช้ซึ่งเสื่อมสภาพจากการใช้งานตามปกติจะมาเรียกค่าเสียหายไม่ได้ นะใช้ไปแล้วทีวีเสียไอดีเสียเตียงเสียผ้าเสีย ประตูห้องน้ำเสียชักโครกเสียจะให้เรารับผิดชอบไม่ได้ มันเกิดจาก ความชำรุดบกพร่อง เกิดจากการเสื่อมสภาพจากการใช้งานตามปกติ นะครับนะ นะครับ บางคนถามว่าทำไมมืดมืดมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องมืดมืดนะครับมันเกี่ยวกับไอ้ฟีเจอร์ผมทำไม่เป็น ใครมีความรู้บ้างช่วยบอกด้วย นะ เราก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ นะครับ นะครับเราทำไม่เป็นเอามือปาดยังไงก็ไม่รู้ นะครับมันก็เป็นอย่างเงี้ยทนทนดูแล้วกันนะถ้าทนไม่ไหวก็ไม่ต้องดูนะครับนะครับนะครับมันก็ทนทนดูเอาฟังเสียงแล้วกันให้ความรู้นะ ผมก็ไม่รู้จะทำไงเหมือนกัน ไม่ใช่เอามือปัดทางซ้ายอ๋อปัดไปทางซ้ายเนี่ยทำไงปัดไปแล้วยังไม่ได้ทำไง ไม่ปัดไปแล้วมันไม่ได้เพราะอะไรกันน้อง เนี่ยปัดทางซ้ายปัดไปข้างๆนะ ปัดแล้วเอ๊ะมันทำไมไม่ได้วะ ก็พยายามปัดแล้ว นะ ปัดยังไงนะครับ ปรับแสงเลื่อนๆเอาครับไม่ได้ช่างมันปรับยังไงก็ไม่รู้ ปรับไปทางซ้ายปัดไปข้างๆครับอันเนี้ยปัดแล้วเนี่ย เอ๊ะทำไมปัดแล้วไม่ได้อะ ก็พยายามปัดแล้วนะปัดไปทางซ้าย ปัดแล้วก็ไม่สำเร็จไม่รู้เพราะอะไรนะ ใส่ฟิลเตอร์ทำไงแล้วทำไม่เป็นมือไปโดนมั้ง ซื้อเครื่องใหม่อันนี้ก็รุ่นใหม่นะครับ เหลืออีกปัดหนึ่งจาน นะครับช่างมันเอาเนื้อหาดีกว่านะ ให้ความรู้นะ เพราะฉะนั้นกรณีหอพักเนี่ยในเมื่อสัญญาไม่ถูกต้องเนี่ยก็จะมีโทษจำคุก1 ปีปรับ100,000นะครับและไม่ส่งมอบสัญญาที่ชอบด้วยกฎหมายตามที่ผมกราบเรียนมาเนี่ย นะครับก็มีโทษจำคุก1 ปีปรับ100,000นะแล้วคราวนี้จะปรากฏว่า ไอ้สัญญาที่ว่าเนี่ย นะครับ หอพักที่ว่าเนี่ย นะครับมีการให้บริการกับลูกค้าหลายรายเนี่ยก็แต่ละครั้งละครั้งละ1 ปี1 ปีลูกค้า10 รายก็10 ปีติดคุกหัวโตนะ กดตรงเอฟเฟกต์อ๋อเอฟเฟกต์แล้วอยู่ไหนว่าเอฟเฟกต์อยู่ด้านไหนครับเอฟเฟกต์ กดตรงไหนครับเอฟเฟกต์ นะเอามีคนบอกนะ นะครับ ครับ ไม่เป็นไรครับ นะครับมุมกล้องกำลังดีอย่าเลื่อนอีกนะคะ ใช้ชีวิตคนรุ่นใหม่หน้าแดงจังไม่ใช่ครับ นะไปโดนฟิลเตอร์อะไรว่าไปนะเอาช่างแม่งปล่อยๆเสียเวลาเสียสมาธิเปล่าๆในการที่จะให้ความรู้นะ แก๊งมิจฉาชีพหลอกให้โอนเงินศูนย์ไปกว่า8 ล้าน อ้างตัวเป็นตำรวจนะครับ นะครับเนี่ยนะครับแล้วคนที่โดนหลอกนี่ก็ใครอะ แม่งก็จบด็อกเตอร์นะความการศึกษาสูงยังไม่รอดเลย นะครับเพราะนั้นเนี่ยคนที่โดนหลอกเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะคนยากคนจนคนชาวบ้าน นะครับเนี่ยด็อกเตอร์ยังโดนหลอกไปเรียนเมืองนอกเมืองนายังเอาตัวไม่รอดเลย นะครับอย่าไปหลงเชื่ออะไรใครง่าย นะครับเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพมันเยอะเหลือเกินครับ นะครับคนแปลกหน้าอะไรต่างๆก็อย่าไปหลงเชื่ออะไรต่างๆมากนัก ก็กราบเรียนพี่น้องประชาชนให้ทราบ นะครับ นะครับ ฟังเสียงเอาค่ะ นี่ก็ทำงานไปด้วยดูไปด้วยขอบคุณอาจารย์ให้ความรู้ทางกฎหมายนะครับอย่าไปหลงเชื่ออะไรนะครับเนี่ยด็อกเตอร์ก็โดนหลอกเลยโอ้การศึกษาก็ยังช่วยตัวเองไม่ได้นะจบด็อกเตอร์ยังโดนต้มเลยนะ นะครับเรื่องหอพัก ที่รังสิตเนี่ย ผมว่าหนุ่มกรรชัยเนี่ยเขาเอาตายนะเท่าที่คุยนะ ก็คงจะต้องเอาให้ถึงปิดเนี่ยสรรพากรอะไรต่างๆก็ต้องลง นะครับโรงพักนี่ก็ ทำอะไรไม่ได้โรงพักนี้นะบางคนก็บอกใจก็ไม่ถึง ไม่กล้าดำเนินคดีพึ่งก็ไม่ได้นะครับ นะเนื่องจากผัวป้าเคยเป็นตำรวจลูกเขยเป็นตำรวจอะไรต่างๆก็โรงพักนี้ก็ต้องสร้างชื่อ นะก็ต้องสร้างชื่อที่ว่าจะให้มันเป็นที่พึ่งของตำรวจ นะครับโรงพักเนี่ยให้เป็นที่พึ่งตำรวจ นะครับก็ฝากด้วย นะครับให้เป็นที่พึ่งของตำรวจหน่อยให้พึ่งไม่ใช่พึ่งตำรวจที่พึ่งของประชาชนไม่ใช่เป็นที่พึ่งของเจ้าของหอ นะครับคดีความต่างๆก็ไม่กล้า นะครับบอกว่าการกระทำของคุณป้าไม่ใช่อาชญากรแค่คนที่เอารัดเอาเปรียบสังคมเท่านั้นเอง และไอ้คนที่เอารัดเอาเปรียบสังคมนี่มันไม่ใช่อาชญากรเนี่ย ผมว่ามันก็คืออาชญากรนะอาชญากรก็มาจากอาชญากรรม คนที่ก่อคดีอาญาก็คือ คดีอาชญากรรม นะครับมันก็คืออาชญากรน่ะ การทำมาหากินหาแดกเอาเปรียบสังคมเนี่ยท่านผู้กำกับ มันก็คืออาชญากรเนี่ย และตำรวจที่ว่าไม่รับแจ้งเนี่ย ผมว่ามันก็คือตำรวจที่ก่ออาชญากรรมนะ ตำรวจบางคนก็กลัวชิบหายกลัวป้าบอกว่าเนี่ยเดี๋ยว นะครับดำเนินคดีไปเขาก็ไปร้องเรียนตำรวจตำรวจขี้ขลาดชิบหายลาออกไปดีกว่าไหม ถ้าเราเป็นตำรวจแล้วกลัวคุณป้าเนี่ยผมว่าลาออกไป เลยไปทำอาชีพอื่นดีกว่าถ้าเราปอดแหกอะไรขนาดนี้ จุกรูจุกรู นะ เพราะฉะนั้นโรงพักนี้นะฟังแล้วว่าโอ้คุณป้าไม่ใช่อาชญากรเขาแค่คนที่ เอาเปรียบสังคม เนี่ยคือพูดง่ายทำมาหาแดกเอาเปรียบสังคมเนี่ยไม่ใช่อาชญากรเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือการที่เอาเปรียบสังคมเนี่ยมันคืออาชญากรรมอยู่แล้ว นะเป็นอาชญากรรมแบบชั้นสูง จริงไหมครับพี่น้องครับ เนี่ยสงสารเด็กๆที่ต้องไปเช่าบางคนเป็นแพนิคหวาดกลัวไปหมด ยึดนู่นยึดแท็บเล็ตยึดอะไรต่างๆผมว่าแม่งเรื่องเลวร้ายอ่ะ แล้วก็ตำรวจในท้องที่ไม่มีปัญญาทำหาอะไรเนี่ยผมว่ามันนะบางคนก็ถามว่าตำรวจมีไว้ทำไมทุบโรงพักทิ้งดีกว่าไหม มันไม่ได้เป็นที่พึ่งเลยหวาดกลัวไปหมดอะตำรวจ แจ้งความก็เท่านั้นสคบก็เหมือนกัน แจ้งความตั้งแต่ปี66อะไรร้องเรียนไปแม่งก็กลายเป็นเสือกระดาษหมด ไม่ได้ทำอะไรเลย นะครับผ่านไป66 67 68 2-3 ปีไม่มีหาอะไรเลยแสดงให้เห็นว่าทั้งสคบแล้วก็ทั้งตำรวจ มันไม่มีประสิทธิภาพเลย นะครับ นะฮะ เข้าใจนะ คนที่บอกให้ผมปรับสีหน่อยนะครับผมอยากจะกราบเรียนนะผมทำไม่เป็นเนี่ยคุณช่วยแนะนำหน่อยนะครับผมพูดไปหลายครั้งแล้วครับ นะท่านก็ดูเฉพาะเสียงเอาแล้วกันเพราะว่าผมก็ไม่รู้จะทำไงนะ นะครับผมก็ไม่รู้ทำไงนะ ครับ ก็ดูเอาเสียงเอาแล้วกันนะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ย้ายทั้งโรงพักแม่ก็เท่านั้นนะเอาคนใหม่มาแม่ก็กลัวป้า นะครับนี่ก็คือคนก็เลยไม่อยากจะพึ่งตำรวจเพราะอะไรเพราะพึ่งไม่ได้ไปแจ้งความก็ไม่รับแจ้งมั่งรับแจ้งแม่ก็เฉยๆอีกพอไปแจ้งเสร็จก็ยังไปแนะนำคนที่มาแจ้งระวังนะเขาจะแจ้งความกลับ นะครับเลื่อนกล้อง ที่ถ่าย YouTube เข้าใกล้อีกหน่อยอ๋อ นะครับ นะเอาใกล้ๆเลยมั้ยนะกูก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เอาก็ให้ความรู้กันแล้วกันพี่น้อง นะครับ กูก็ไม่มีความรู้กูก็จัดให้ความรู้ไป อะไรไม่ดีกูก็ขออภัยนะเอาเนื้อหาแล้วกัน นะครับมีคดีความมีกักขังหน่วงเหนี่ยวมีกรรโชกมีลักทรัพย์มีอะไรแยะมากมายดูหมิ่น ด่าเขาเป็นกะหลงกะหรี่บ้างก็ตำรวจก็ไม่ดำเนินการเลยนะ นะครับ นะครับว่ากันไปนะฮะ นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องป้าเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ก็คงจะต้องดำเนินการไปตรวจสอบภาษีอาคาร นะขออนุญาตปลูกสร้างต่อเติมชอบด้วยกฎหมายไหม นะหอพักจดทะเบียนหรือเปล่า นะครับหอพักถ้าไม่ได้ขออนุญาต ก็มีพระราชบัญญัติหอพักปี58นะครับ นะครับ เขาเรียกหอพักเอกชน นะครับต้องจดทะเบียนต้องอะไรต่างๆนะครับ ตามมาตรา33ต้องได้รับอนุญาตจากนายทะเบียน นะมี โทษจำคุก1 ปีปรับวันละ10,000มาตรา33มาตรา82นะ ก็ไม่เห็นมีใครทำหาอะไรเลยใช่ไหม หน่วยงานที่เกี่ยวข้องพวกเทศบาลเนี่ย เอาหูไปนาเอาตาไปไล่คือบ้านเมืองเราแม่งก็เป็นบ้านป่าเมืองเถื่อนเนี่ย นะครับเข้าใจนะ อะไรตาอะไรก็ไม่รู้วันนี้มันอาจจะติดขัดกันไม่หมดนะไม่เป็นไรก็ทนทนดูไปหน่อย มันก็ควรจะต้องถูกดำเนินคดีนะ อีกคนหนึ่งบอกถอยเข้ามาใกล้ๆอีกคนบอก ใกล้เกินอีกคนบอกถอยออกไปไกลๆกูก็ไม่รู้ไง นะครับเอาว่ากันไปนะ จัดรายการทางโซเชียลนี่แม่ก็เอาใจคนยากนะเราก็ไม่รู้ไง นะครับเอาว่ากันไป นะเรื่องหอพักนี่เป็นเรื่องใหญ่ต้องดำเนินคดีต่อทั้งภาษีทั้งอะไรต่างๆนะเสียภาษีถูกต้องไหมคดีต่างๆที่ผู้เสียหายเยอะแยะเนี่ยโรงพักนี้จะเอาอยู่ไหมถ้าเอาไม่อยู่ นะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ลองคิดดูว่าจะช่วยเหลือประชาชนคือต่อไปก็จะไม่ใครพึ่งไอ้โรงพักนี้แล้ว นะครับ วันนี้ดูอาจารย์ที่หาดใหญ่ชัดเจนทั้งภาพและเสียง นะครับ การชัยเขาต้องเอาเต็มที่เมื่อวานนี้ก็ยังคุยกัน เขาจะติดเกาะติดดำเนินคดีให้ถึงที่สุด ในสังคมมันไม่ควรจะมีการเอารัดเอาเปรียบ ทำอะไรที่มัน รุนแรงขนาดนี้นะครับ ก็ดูกันต่อไปนะครับ นะก็เรียนให้ทราบสคบก็ต้องให้มันมีอำนาจ นะ นะครับมีกฎหมายอยู่ในมือก็ต้องทำงาน นะถ้ากลัว ก็ยุบหน่วยงานทิ้งไปทั้งตำรวจทั้งสคบนะ ถ้าปอดแหกนะสมมติว่าปอดแหกเนี่ยก็ยุบทิ้งไปไม่รู้จะมีไว้ทำไมนะถ้าขี้ขลาดตาขาวไม่กล้า ต้องถึงผบ.ตร.ไหมครับ ข่าวมันก็ใหญ่โตคนก็ด่าตำรวจทั้งวันเนี่ยก็ดูที่ว่าตำรวจจะมีปัญญาช่วยเหลือประชาชนไหมหรือว่ากลัวอิทธิพล นะเดี๋ยวนี้อะไรต่างๆแจ้งความก็ไม่อยากรับแจ้งอะไรต่างๆนะ ทำงานก็ช้า ทำไมต้องให้สื่อมวลชนทำงานแทนตำรวจนั่นน่ะสิ ป้ามีผัวเป็นตำรวจเลยกลางหรือเปล่าคนก็ถาม นะต้องไปถามป้านะ เรื่องนี้ก็อยู่ในความสนใจนะแสดงให้เห็นว่ามีเส้นมีเงินนี่มันทำอะไรได้นะ ประชาชนจะพึ่งอะไรตำรวจได้ไหม หรือต้องไปพึ่งคนดัง คือชีวิตนี้แม่งกับประเทศเรานี่มันตำรวจจะพึ่งได้ไหม นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ต้องทำให้มัน เห็นผลนะครับนะ ป้าพาสามีลูกสาวมาโหนกระแสเลยครับเนี่ยนะมีคนอยากจะให้ป้าพา นะครับ ทนายตั้มจะรอดคุกไหมแล้วแต่ศาล นะครับศาลจะเป็นคนตัดสินเนี่ยไม่ใช่ผมนะ แพ้ชนะศาลตัดสินมีหลายคดีฮะ นะหลายคดีที่แบบ เป็นข่าวอะไรเงี้ยหลักฐานแน่นหลักฐานแน่นสุดท้ายก็ยกฟ้อง เยอะแยะฮะ นะครับเยอะแยะ นะครับ ไอ้ประเภท เรียกอะไร หลักฐานแน่นหลักฐานแน่นหลักฐานแน่นกูเห็นยกฟ้องทุกราย นะครับคดีตู้ห่าวก็หลักฐานแน่นหลักฐานแน่นก็ยกฟ้องคดีทนายตั้มก็หลักฐานแน่นหลักฐานแน่น ก็ไม่รู้จะยกฟ้องหรือเปล่าก็ติดตามกันต่อไป ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบกัน นะครับมีอะไรถามมานะครับ